ถึงจุดหมายแล้วนะคะเพื่อนๆ แล้วก็จอดจักรยานก่อน ก็นี่นะคะนี่ได้ขนมปังแล้วก็นี่ เม็ดทานตะวันนะคะ เราจะมาผสมกันนะคะเพื่อนให้นี่น้องๆนะคะ น้องเป็ดน้องเป็ด ใจเย็นๆลูกพี่ใจเย็นๆ เดี๋ยวป้าจะตั้งกล้องไว้ตรงนี้นะคะเพื่อนๆ ไม่กิน ตัวนี้นางไม่กินเม็ดนะคะนางจะกินเม็ดทานตะวันดู ไม่กินเม็ดทานตะวัน ไว้เปิดให้ ร้องดูชมด้วย เฮ้ย นางไม่กินไอ้นี่ไม่กินเม็ดทานตะวัน ดูสิ นัว นี่ มาเป็นนางเอกให้ฉันหน่อย รับ เยอะมากค่ะเพื่อนๆ เดินมาเดินมา ตามมา ไอตัวขาวๆนี่ไอตัวขาวนี่ไม่กินเม็ดทานตะวันนะคะ เอาไปไหนแล้วน่ะ อิ่มแล้วอิ่มแล้วไปแล้ว ลงทุนไปซื้อมาให้นะคะเพื่อน ไม่ได้มานานแล้วตรงนี้ เจอมา ข้าวกิน แต่ไทยที่ เป็นอะไร You want to come closer? Come closer here. You want to see that? กินน้ำแล้ว มา เข้ากล้องนี่แหละ อันนี้เป็ดแมนดารินไม่เยอะนะคะเพื่อนตัวเนี้ยมันเป็นตัวเดียวเลย ไม่รู้สึก มาอีกแล้ว เราชอบเป็ด หยุดไปเข้าเข้าเข้า อากาศก็ดีดีลมก็ดี เย็นสบายจ้ะ พอยัง พอยัง ยังไม่พอ จะหมดแล้วค่ะเพื่อน มากินให้หมด เดี๋ยวเราจะไปให้ฝั่งทางนู้นบ้างนะคะ เจ้าตัวนี้ไม่ไปไหนเลย เฮ้ย ไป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  ไปดูฝั่งทางนู้นนะคะเพื่อน นางตามค่ะนางตาม ไม่อิ่มไม่อิ่ม มันยังไม่พอ อันนี้ก็ตามนะคะ อันนี้ตามค่ะอันนี้ก็ตามมา ถ้าตามก็มาน่ะ ฉกไว อิ่มหรือยัง ให้ดู เย้ <laughs> ไอห่านตัวนั้นไม่กล้าให้ต้องให้ฝั่งนี้ เดี๋ยว ใจเย็นๆลูกพี่ใจเย็นๆเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เอาไม้เซลฟี่สั้นมานะคะเพื่อน ต้องไปตัดต่อเอานะคะ มา ตัวไหนจะมา ตัวไหนจะมา ตัวไหนจะมานี่ตัวนี้มาแล้วนี่ มาอีกมาอีก มาเร็วๆ ตัวนี้น่ากลัว เดี๋ยวเราจะไปหว่านฝั่งทางโน้นบ้างเผื่อมี ตัวไหนที่ยังไม่ได้กินนะคะ ดูนักเลงนะคะเพื่อน นักเลงประจำถิ่นถ้าแดดออกก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ เขาก็จะมา นี่ ก็จะมานอนอาบแดดบนถนนแบบนี้นะคะ ถึงว่าไม่มีเป็ดขาวเลยไม่มีห่านขาวเลยวันนี้ มาอยู่ตรงนี้กันนี่เอง กินไหมกินไหม Sheep, red sheep. แล้ว โดดไหมโดดไหม อ้าว กล้าเก่งๆ กล้ากลัว ไปแล้ว เรียงแถวไปเลย อ้าวเข้าแถวเข้าแถว เข้าแถวนะคะ จะกระโดดไหมเธอ โดดไหมเอ่ย หนึ่ง สอง สามอ้าว ไม่ลง หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สามตัวนี้ไม่ลง โดดสิคะ ไม่โดด ค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้ก็ <laughs> แค่นี้นะคะ วันนี้ก็แค่มาเยี่ยมเป็ดเยี่ยมห่าน เอาอาหารมาให้นะคะ ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆ ก็สวัสดีนะคะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้ป้าด้วยนะคะ ที่สำคัญ Subscribe นะคะเพื่อนอย่าลืมกดให้ป้าด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ป้านะคะ ขอบคุณค่ะ แล้วก็สวัสดีนะคะ มาอีกแล้ว